ไม้ไผ่สานกระเทอขังปลา น้ำบ่ออกเฮ็ดจังได บ่ได้ท่าเสียท่าหยังได้ ขี้ตมแน่หยังแน่มันเข้าไป ขังปลาแตกเอออยู่หั่น นั่นภูมิปัญญาเอิ้นภูมิปัญญา ใช้แก้ปัญหา ม้วนหนึ่งก็ใช้วิธีหาวิธีการ ยารักษาโรค เฮ็ดเป็นภูมิปัญญาให้กันได้ครับ ทายท้อง จักมันกินหยังดอกทายท้องยายด่วน ทายท้องเท่าดอก บ่อยากเว้าอยากอายหมู่เพิ่น นอนโรงพยาบาลจังเที่ยแล้วว่าทายท้องพุ่นว่า ไปนอนโรงพยาบาลคันทายท้องมันสิยากอิหยังหาของฝาด มากินใส่น้ำกินกะเซา เซาจังได๋ข่อยย่างบ่ออกห้อย หอบส่งโรงพยาบาล สมัยตะกี้ เพิ่นก็สิหา ต้นไม้ที่มันฝาด ฝาดฝาด เช่น อย่างกกฝาด กกบักธิดาใบบักธิดา กกอย่างแน่ มันเทศให้เท่าทาย ได้เอามาปุ๊บ มาต้มน้ำมากิน หายปั๊บบ่มีทายออกนั่นภูมิปัญญา ก็บรรจุเข้าไปเลย ยารักษาการถ่าย ถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายท้องร่วงเอายาอันนี้ใส่เข้าไป จักหน่อยก็มาประยุกต์อีก มันหน่อยโพดมันสิบ่เป็นยาซุ่ม เอาอันที่หอมมาใส่น้ำนอกจาก อันกกบักสีดาแล้วเอาใบอื่นเอาอื่นมาใส่อีกต้มใส่กันมันหอมมันเป็นแต่กินกินบาด เจ้าโอ้ยบ่ได้หรอก คันที่ทาไปหาหมอสมัยนี้กี้นั่นตายทิ่มแม่นบ่ยัง ตาย บ่มีโรงพยาบาลอยู่ไสบุ ว่าซื้อมันยังบ่ถือว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาล ว่าต่อกันมายังบ่รู้จักว่าโรงพยาบาลยังแปลว่ายังบ่ฮู้เลย นั่นเป็นภูมิปัญญา วังมื้อเช้านี่เห็นเพิ่นเอา What is it? ครับ What is it? แม่นหยังนี่ล่ะ ไม้ไผ่ อย่าตอบแบบนี้ เสียชื่อ ข่อยบ่ได้สอนเจ้าเด้อคันตอบแบบนี้ แม่นหยังนี่ล่ะ อย่าตอบว่าไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์เหลือหลายไม้ไผ่นี่มีประโยชน์เหลือหลายเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดไม้กินแขวก็ได้ อย่าสิตัดมันถิ่มละเด้อไม้ไผ่นี่แม่นหยังนี่ล่ะ ฮะ I don't know. ไม่รู้จัก I don't know. กับไม้ไผ่นั่นล่ะไม้ไผ่นี่มีประโยชน์เหลือหลาย เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าสิตัดมันถิ่มหลายเด้อไม้ไผ่เฮ็ดไม้คานก็ได้รู้จักไม้คานบ่ เออไม้คานรู้จักบ่ลูก บ่ฮู้อีก เอ้า จำไม้คานก็บ่รู้จักอีก บ่เคยเห็นบ่ไม้คานคานสี่ขาสองคนโค้งเงโค้งเงไปนั่นคานสี่ขา รู้จักบ่อีหล่านี่ ฮะ นั่นเด็กน้อยมันตอบถึงแล้วไม้ไผ่ อันนี้เขาเอิ้นว่า ไม้สางหญ้า ด้วยไม้ไผ่คักๆเนี่ยถือว่าไม้สางหญ้า ได้ประโยชน์ในการสางหญ้า